พี่น้องจ๋า มาพ้อเห็ดขอนสนอลังการงานสร้างทั้งต้นเลย โอ้ย ขับรถผ่านมาเวินๆ นึกว่าใบไม้แห้งพี่น้อง ที่แท้แล้วเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ แต่มันบานแล้วพี่น้อง แต่ถึงจั่งใดนะ คันกินก็ยังกินได้อยู่ ก็เลือกเอาดอกที่มันพอกินได้นะ โอ้ย ตายเลย อีพ่ออีแม่เขามาพ้อยามเห็ดเฒ่านะ เฒ่าคักเฒ่าแน่ <laughs> หลายคักหลายแน่พี่น้อง ทั้งต้นเลยจ้ะ เห็นปะ ปื๊ดโถ เนี่ย ปื๊ดโถ มาโถ อลังการงานสร้างนะ ดู งาม โอ้ รถ 10 ล้อจะมันแล่นแฮง โอ้ เลย ข่อยยังสะออนเห็ดอยู่นี่ เห็นปะ เห็ดนะคะ นี่เห็ดนะคะ เห็ด เอ้ย พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย น้องเอ้ย บอดเถอะ เฮ้ย เนอะ พูดละพี่น้อง ขับรถผ่านมาข่อยนึกว่าใบไม้แห้งแล้วเด้ เวินเวินเวินมาจอดปุ๊บเลยล่ะ นี่มันเห็ดนะเนี่ยนะ เนี่ย พอกินได้อยู่เด้พี่น้อง เลือกเอาเนาะ จั่งซี้ เดี๋ยวก็สิโทรไปถามหมู่อยู่ว่าเพิ่นจะเอาไหม ถ้าเพิ่นเอาสิพาเพิ่นมาเก็บเอาล่ะพี่น้อง ให้เพิ่นเลือกเอากับมือเพิ่นนะคะ มันกินได้อยู่ มันบ่ทันได้หมด ดีก็ไปพ้อพวกเปื่อยๆ เน่าๆ แล้วนะ นะ เห็นไหมนี่ ใบไม้ก็เหลืองโล้นไกลหมดละจ้า เห็นปะ ตรงนี้พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ดู โอ้ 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 ดู ความนั่นมันนะ เอ้ย หวาดพะโล ไม่อยากพูดเลยว่ามันเยอะขนาดไหนอะเนี่ย ข้อยก็ผ่านไปผ่านมาเกือบจะทุกมื้อเลยพี่น้อง ข้อยลืมสังเกตเนาะ เออ คนเฮาก็ได้ เฒ่าแล้วจั่งค่อยเห็นนะ แต่ข้อยก็บ่ พอโถ โอ้ เบิ่งสปอร์เพิ่นดูพี่น้อง เดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่สปอร์เพิ่นนี่ นี่พี่น้องขาวๆ นี่ สปอร์เนี่ยมันมาจากท้องสิ โอ้ มันถิ่มสปอร์แล้วเห็นปะ ปีหน้ามันก็มาอีกพี่น้อง ปีหน้าก็มาอีก มากมายก่ายกองนะคะ เห็นปะ ต้นทั้งต้นน่ะเห็ดเลยแหละจ้ะพี่น้องขาดู ป๊าดโถ สะออนต้นเห็ดจ้า ใครอะ <laughs> ไม่เห็นงามคักงามแน่ หลายหายหลายขาด บ่สังเกตแหละพี่น้อง ขับรถเวินเวินมาทุกผ่านน่ะ ผ่านดูเลย ผ่านไปผ่านมาแต่บ่เบิ่งบ่ดูว่า บ่คิดว่ามันสิมีน่ะแหม นึกว่ามันเน่าหมดแล้ว หมดอายุขัยเขาแล้วจั่งซี้นะ อันนี้มาสา พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เห็ดหลาย เห็ดหลาย เบิ่งดู ต้นทั้งต้นแหมพี่น้อง ป๊าดที่โถ ทะโมทะมัง <laughs> ต้นเห็ดจ้ะ ต้นเห็ด ว้าว นี่ก็บ่ทันเฒ่า นี่ก็บ่ทันเฒ่าปานใดเด้อจ้ะนี่ ถ้าสิซ้ำสิกินก็พอเก็บได้นะพี่น้อง นี่ดอกอ่อนๆ ดอกยังสาวจั่งซี้ ดอกยังเป็นสาวจ้ะ แก่ๆ ก็บ่กินมันละเนาะ ของมันเลือกได้ไหมนะพี่น้องเนาะ สวยงามคักแน่ หลายคักหลายแน่ มึงเด้อ สะออนหาย ทั้งต้นเลยพี่น้อง ทั้งต้นเลยจ้ะ อยู่ติดถนนนะ เห็นไหมนี่ กำลังจะเลี้ยวกลับบ้านแล้วหั่น เลิศเลอมาก สวยงามอร่ามตา เห็ดขอนสนแต่ไม่ได้อยู่ต้นสนนะคะ เกิดอยู่ต้นโอ๊กจ้า เอิ้นว่าฮอนนิงสวัม เด้อพี่น้อง ถ้าผู้คนมากินมันก็กินได้เลยนะจ๊ะนี่ บ่ทันได้เฒ่าคักปานใดนะ สวยงามอร่ามตา อ้าว ฝนมาแล้วบัดนี้ บายบายเด้อ บายบายนะคะ คุณเห็ดค่ะ ฝนไล่ไปแล้ว <laughs> โอ้ย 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 โอ้ย